ในชนบทอันแสนสงบ แจ็ค ชายหนุ่มผู้มีความขยัน ตื่นแต่เช้าเพื่อเริ่มทำงานในไร่เล็ก ๆ ของเขา และเพื่อนบ้านของเขา แซม ชายผู้ร่ำรวย ใช้ชีวิตสบาย ก็ยังคงนอนตื่นสายเหมือนทุกวัน แม้จะเป็นเงินไม่มากนัก แต่แจ็คก็ไม่เคยละทิ้งความพยายามและความขยันหมั่นเพียรเลย ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ สวัสดีแจ็ค มาซื้ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมอยากจะได้เมล็ดพันธุ์พืชสักสองสามอย่างน่ะครับ
ค่ะ ลองเลือกดูก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ แจ็คยังคงขยันปลูกพืชผักสารพัดไว้เพื่อขาย ซึ่งต่างจากแซมที่ใช้ชีวิตอย่างสบายตลอดมา จนวันหนึ่ง ชีวิตสุขสบายก็ได้ส่งผลร้ายต่อเขา
Watering, but you want to let them really dry out in between because you don't want them to ever sit right in water.
หิว มีอะไรกินบ้างเนี่ย ฮะ ไม่มีอะไรกินแล้วนี่หว่า ต้องออกไปหาอะไรกินแล้วล่ะ เฮ้ย เงินก็จะหมดแล้ว เฮ้อ ไม่เป็นไรหรอก เรายังมีธนาคารให้กู้อยู่นี่นา
สวัสดีค่ะคุณแซม เชิญนั่งก่อนค่ะ วันนี้จะมาชำระหนี้สินใช่ไหมคะ
คือผมจะมาขอกู้เงินเพิ่มนะครับ
อะ ทางเราคงให้คุณกู้เพิ่มอีกไม่ได้ค่ะ หนี้สินของคุณมีมากกว่ามูลค่าบ้านของคุณนะคะ เราคงต้องคุยกันเรื่องขายบ้านของคุณแล้วล่ะค่ะ
ฮะ นี่เราจะต้องเสียบ้านไปแล้วเหรอเนี่ย
อ้าว เกรซนี่นา
พอดีฉันทำพายน่ะค่ะ คุณลองชิมนะคะ
ขอบคุณครับ โห หน้าตาน่าทานมากเลย คุณอยู่ทานกับผมสิ
ค่ะ ถึงแม้แจ็คจะร่ำรวยเงินทองแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ละความพยายาม ความขยันอดทน และใช้ชีวิตพอเพียงอย่างเป็นสุขตลอดไป
Audio Jungle. Audio Jungle.